โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม อันฟอนโซ เดวีนะฮะ เป็นฟีเจอร์ฟรีที่โคนามิแจกมา นะฮะ ทุกคนมีอยู่แล้วเวตัน เก้าสิบเจ็ด ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะฮะ เปิดบอลค่อนข้างดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ ball control ดีขึ้นนะแต่ stamina ลดลงนิดหน่อยนะสำหรับเวอร์ชันนี้ เรื่องความเร็วไม่ต้องห่วงดีแน่นอนนะฮะ เดวีถนัดเท้าซ้ายนะฮะยืนเป็นแบ็กซ้าย ถนัดเท้าซ้าย เน้นเปิดบอลแน่นอนนะฮะ โอ้โห อยู่ได้หมดเลยว่ะนะฮะ อยู่ได้หมดเลยว่ะนะฮะ โอเค เก้าสิบเอ็ด ก็ไม่น่าเกลียดนะสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ นะฮะ เดวี่ว่ะ โอเค นะมาเรามาดูค่าพลังกันแบ็กซ้ายนะดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ อ่าทำเกมรุก เจ็ดเก้า ball control เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง ระเบิดกับตัวเนี่ย แปดเจ็ด ส่งสั้น เจ็ดหก ส่งสั้นไม่ค่อยดีนะนะ เปิดบอล แปดสอง ก็ไม่ได้ดีมากนะฮะ ก็ไม่ได้ดีมากนะ จบสกอร์ เจ็ดสิบห้า นะฮะ แล้วก็มี speed ใน เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบเก้า ตรงนี้ถือว่าสุดเลยนะฮะ แล้วก็กระโดด แปดเก้า นะฮะ มีแข็งแกร่ง แปดหก balance เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ stamina ค่อนข้างเยอะ คือ เก้าสิบห้า นะฮะ ทำเกมรับ แปดสอง ball winning แปดเก้า aggression แปดห้า เกมรับก็พอได้นะ นะฮะ พอได้เลย โอเค เดวี่นะฮะ skill ก็จะมี double touch crossover turn cut behind turn นะฮะ มียิงลูกฮุกด้วย ยิงท่ายากนะ skill ยิงก็มาว่ะ มี skill ตอกส้น เปิดบอลจากริมเส้นนะฮะ แล้วก็สกัดบอลได้แม่นยำขึ้นนะฮะ ตัดบอลท่ายาก เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะ สไตล์ก็จะเป็นพวกวิงแบ็กนะผม ก็จะเป็นแบ็กจอมบุกนะฮะ ก็เป็นแบ็กที่ลากขึ้นสูงนะฮะ แล้วก็เปิดโค้งๆเข้าตรงกลางประตูนะฮะ สไตล์นี้เลย สายเปิดบอลอยู่แล้วนะ เดวี่นะ โอเค สายเปิดบอลแต่เปิดไม่ค่อยแม่น แต่มี skill เปิดนะ รอดูว่าจะโอเคหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ ต้อง boost ทีมก่อนนะฮะ ตอนนี้มีเอ่อ boost เอ ซี มิลานแล้วกันนะ เอาฟานบัสเทนแล้วกันนะ เพิ่มความโหม่งนะฮะ เพิ่มความโหม่ง มา เอ ซี มิลาน เอ ซี มิลาน เอ ซี มิลาน ลีกนี้นะฮะ มา โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ เอ ซี มิลาน จัดทีมแป๊บหนึ่งนะฮะ ฟานบัสเทน ลูกโหม่ง เก้าสี่ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ กระโดด แปดเจ็ด ก็ถือว่าเยอะ ถ้าเป็นโรนัลโดก็น่าจะดีกว่า ถ้าเรื่องโหม่งนะ นะฮะ ถ้าเรื่องโหม่ง โด โหม่ง เก้าหก กระโดด เก้าเก้า คริสเตียโน่แน่นอน นะเฮ้ยจริงๆอ่ะเอ็มบัปเป้ออกเลยก็ได้นะนะบาสเตนกระโดน่าจะทำได้ดีกว่าถ้าเรื่องโมงนะนะมาเอ็มบัปเป้เป็นสายยิงว่ะไม่ใช่สายโมง นะมา จัดลงเล่น Open Challenge ฮะ Open Challenge อาทิตย์นี้ไม่ได้เปิดบอล นะไม่ได้เปิดบอลมาลุยครับผม โอเคครับผมเกมแรกสำหรับเด
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
วี่นะฮะ ความเร็วจัดอยู่แล้วนะ ความเร็วจัดครองบอลได้นะฮะเป็นสาย
These are indeed conditions for the beautiful game.
เปิดบอล touch assist นะฮะโอ เค
The backdrop here, picturesque, idyllic.
กองหน้าก็มีบาสเทนกับโรนโด
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
พี่มงได้ค่อนข้าง ดี ทั้งคู่ นะมาเดวี่ ไปที่ซาก้า
added to a really jovial, happy mood in the stands,
มาที่คริ สเตียโนฝากเดวี่
helping to raise the level of sound by
หล้นนะ ไม่ถึง ไม่ถึง
Strikers. He's also a sizable menace on set pieces
มาที่เดวี่ ฮะ ฝากคิมิก ไปที่ซาก้าซาก้ารอรอ
and brave at getting his head on the ball. The scourge of so many strikers.
รอเดวี่ รอเดวี่ แล้วก็แทงมาอย่างนี้ ได้เปิดแน่แน่
Buccaneering run from the defender. And he's there to clear it.
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงโอกาสได้อีกทีแล้วก็โค้งๆเป็นโรนัลโดโอ้โหเรียบร้อยเดียวครับผมนะฮะมาอย่างนี้เรียบร้อยดีฮะ
Davis it's
เปิดสอง
He was never going to miss from there.
ครั้งยิงเข้าหนึ่งเ อาดี
So much to aim at. Well, considering he has a bit of a, a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
นะฮะโรนัลโดครับผม คริสเตีย โนโรนัลโด ยิงเข้าไป นะฮะ
It was both careless and costly from where I'm sitting.
คนเปิดก็ถือว่าโค้งได้เลย นะฮะ โค้งแต่มันก็ไม่ได้พุ่งนะเป็นลูกโด่งๆนะฮะ
Deadlock broken.
มาที่คริสเตียโน
It's one nil.
เหมือนโดจะ เปลี่ยนชื่อป่ะวะ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
นะเป็นชื่อตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย นี่ไง
bang.
มาที่เดลิกฮะเดลิกไปที่เดวี่ทันไหม
Davis
ไม่ทันนะเอาทันนะนะนะทันแต่
one goal already. Played into space out wide.
ไม่มีคน เอาบอลไป
Stunning breakaway.
มาที่เดวี่ฮะ ฝาก ฝาก โด
And that has added a whole new complexion to the game.
โดไปที่ซาก้าซาก้าล็อก วนแทงมาที่
Uh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh,
เดวี่โอ้โหบาสเทนอยู่คนเดียวฮะ เปิด ได้โค้งๆโมงยังไม่ถึงเนี่ยแหมรอบแรกยังไม่ถึงต้องมีรอบสองรอบสองน่าจะถึงนะมาอย่างนี้
I still haven't moved. Davis.
โค้งๆไปฟันบาสเทนโอ้โหโดได้ซ้ำเรียบร้อยดีครับผมโอ้โหถือว่าเปิดได้ผลเหมือนกันนะฮะเปิดเปิดมาแบบค่อนข้างได้
Great reaction to
เปรียบอะนะฮะ
the goal. He just saw what was on.
ค่อนข้างได้เปรียบแต่ลูกนี้ ก็ถือว่าได้
Uh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
โหม่งนะแต่ยังไม่เข้า ฮะเป็นโรนลโดที่ซ้ำ เข้าไปอีกแล้ว
Not only did he finish it, but his instincts for being where Licht.
นะโอเค มาที่ซากะโอ เคผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
There's the whistle for half-time. Well, a really good half of football.
อยู่ที่ สองหนึ่ง ถือว่าต้องให้เครดิตของเดวี่เหมือนกันนะทั้งสองลูกนะฮะลูกแรก
Three goals.
assist นะแต่ลูก สองก็เปิดเข้าไปค่อนข้างสวยเหมือนกัน
It's kind of a hard-nosed Peter, isn't it? I mean,
นะเ ปิดไปแบบได้เปรียบอะ
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
นะฮะ เปิดบอลค่อนข้างโอเค นะฮะโอเค
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
มาเกมครึ่งหลังครับผมสำหรับ อัลฟอนโซ เด วี่นะถือว่าใช้ได้เลย
that the next one
นะถึงจะส่งสั้นเปิดบอลอาจจะไม่ได้ดีมาก
will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
แต่เปิดบอล ที่แบบได้เปรียบอะนะฮะ
how the teams come out for the next period.
เปิดบอลในจังหวะที่ได้ เปรียบค่อนข้างดี
Well, it remains very delicately poised, and based on the, the promise we've seen through the first forty-five minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
นะ มา คริสเตียโน ฝาก เจอราร์ด ซาก้าเอ้ยมาเด วี่กันดิ นะ เดวี่ ซาก้าฝากเด วี่ไม่ขึ้นวะ
It certainly would be in keeping.
นะ
Very little in it.
เสียลูกนี้
The score at half-time is two goals.
ส่งไปลืมดู ว่ามีคนอยู่ มาที่อันฟอนโซเดวีฝากนะฝากแล้วก็เอาไปคืนไปครับผมความเร็วได้ฮะกระชาก
Davis. Good play on the left-hand side now to profit from it.
มาให้โรนโดไถไปคืนโอ้ โหลูกนี้ปัดเข้าในได้สบายฮะบาสเทนอยู่คนเดียว
Davis.
<laughs> ไปล้มตัวยิงอีกแล้วฮะ
Oh, that is asking for trouble.
แม่ มาเดวี่เดวี่อีกครั้ง
Davis decides to play it back.
ซาก้ามา ไม่ถึงฮะแม่ไปล้มตัวยิงฟานบาสเทน นะ มาที่เดวี่ฮะได้บอลแล้ว
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
ฝาก แล้วก็ ซาก้า ซาก้าวนรอแล้วก็แทงไป เดวี่ โอ้โหสวยงาม ลูกนี้ ไปให้โดก่อน แต่เหนื่อยเลยนะนะเหนื่อยเลยนะ
Plays it through.
วิ่งเยอะเกินไปหรือเปล่า นะ
Very well to intervene.
น่าจะให้วิ่งเยอะเกินไปแม่
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
นึกว่าจะได้สักยกหนึ่ง นะเหนื่อยแล้วฮะ
Averted for now.
โอเคผมจบเกมแรกฮะ
And there goes the final whistle.
เดวี่ถือว่าทำได้ ค่อนข้างดีทั้ง สองลูกที่ได้มาก็
Oh, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
เป็นการเปิดของเดวี่นะ ฮะ อาจจะไม่ได้ได้ แม่นมากนะ
Just one between them.
อาจจะไม่ได้แม่นมาก แต่
Take away from it all, Jim?
เอ่อ
Well, they approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent they remain true to that.
องศาบอลเนี่ย ความพุ่งของบอลเนี่ยมันคือได้ เปรียบอะ นะฮะได้ เปรียบ ไม่เข้าหา โกมากจน เกินไป
And you can give the manager a
นะฮะเป็นคริสเตียโน่ได้ไปนะฮะเดวี่ได้ไปหกเอ้ยนี่มันซาก้านี่
pat on the back.
หว่า
That's the end of our coverage for today.
นะ เด วี่อยู่ไหน
Many thanks to Jim Beglin alongside me.
ได้ห้าจุด ห้า นะฮะ
We hope to see you next time.
แอสซิสต์เป็นหนึ่งได้ ห้าจุดห้า แม่กองหลังนี่คือ <laughs> คือเป็นเป็น <laughs> เป็นอะไรที่แบบนะมีผลงานนะแต่ ห้าจุดห้า นะครับผม <laughs> เรามาดูลูกเปิดกันดีกว่านะแม่เบื่อคนมีผลงานไม่ห้าจุดห้านะฮะ เอาอะไรไปตัดสินมันเนี่ยกองหลังแม่งโดนเอาเปรียบ นี่ลูกแรกครับผมเปิดมาอย่างสวยฮะ โอเคเปิดแบบอาจจะไม่ได้หม่งนะแต่โดมันก็มันก็ยิงได้นะฮะโดมันค่อนข้างครบอยู่แล้วเรื่องยิงนะดูดิแล้วก็ปัง ลูกนี้เรียบร้อยเลย นะฮะ ลูกแรก แล้วก็เรามาดูลูกที่สองนะฮะน่าจะเป็นลูกนี้เดี๋ยวมีเปิดบัสเทนขึ้นมุงได้นะแต่ก็มีซ้ำนะฮะ นะฮะเป็นการเปิดบอลที่ค่อนข้างได้เปรียบนะสำหรับเดวี่ ลูกนี้เท้าซ้ายค่อนข้างโค้งเหมือนกันนะฮะย้อยๆบัสเทนโอ้โห นะเรียบร้อยคู่นี้ก็ถือว่าเดือดนะโหม่งดีทั้งคู่โรนโดบัสเทนนะโอเคเราไปต่อเกมที่สองกันนะ โอเคผมมาเ กมที่สองสำหรับเดวี่
Oh, what a lovely,
นะฮะเกมได้ทำได้ค่อนข้างดีนะ
lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to
นะเปิดบอลค่อน ข้างได้เปรียบ นะทั้งสอง
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ลูกก็มาจากเดวี่ทั้งหมดนะโอเค มา อันฟอนโซเด วี่นะฮะเป็นแบ็กซ้ายที่
Been talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
น่าจะเข้ามือสุดๆไปเลยตอน นี้ นะ มา กิกมาที่โรนโดไม่ถึงว่ะ
Should have seen the
แหมเสียบอลกันง่ายเหลือ
roads outside the ground ordinary, but the level of expectation is also very, very high.
เกิน มาที่โด โดไปเดวี่วิ่งขึ้นไปแล้ว เอ้า
And uh, these supporters
ยังไงซีเมสซี่ก็เอาไม่อยู่นะครับผม
who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ติดคูลิบา รี่นะ แหม
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
คุณเสียดาย นะ เกือบจะกระชากหลุดไปแล้ว นะคูลิบารี่มาดักได้ก่อน
And begin it will any second now.
นะ ที่เจราร์ดฮะไปที่เดวี่เดวี่ฝากกิก
Well, that has certainly made things interesting.
กิกกิก ล็อกวนแล้ว ก็มาที่เด
He gets past his man.
วี่ได้เปิดแน่นอนเป็นโรนัลโดโอ้โหเล่นท่ายาก ชนเสา นะ
No, not this time.
โอ้โห เล่นท่ายากซะแล้วนะฮะแต่
Ronaldo did really well to stretch the play, and it gave those in the middle a real chance.
เสียดายไปชน เสา ถ้าเข้าก็ สุดสวยเลยนะฮะจักรยานอากาศลูกนี้แหม เปิดดีนะเดวี่นะฮะเปิดดีมากเลยอะรู้สึกชอบแล้ว <laughs> มีสองคนที่ชอบก็คือมีเทียนี่กับเดวี่นี่แหละนะ
Mbappe. They've played it short.
มาที่เดวี่ฮะเดวี่เปิดไปอย่างนี้โดโอ้โหลูกนี้ฮะ
Davies delivers. It's a goal!
หื มเอาจนได้นะผม
And right on half-time,
เดวี่เนี่ยคือเปิดดี อะ
that is telling.
นะฮะชอบอะนะฮะค่อนข้างชอบเลยว่ะอั
A lovely header, but
นฟาโซเดวี่เปิดค่อนข้างดีนะมาจบ เกมครึ่งแรกครับ
referee's had a look
ผม
and he's blown his whistle for half-time.
นะ assist ไปอีกหนึ่ง สำหรับเกมนี้นะครึ่งแรก อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะ
Really good half of football, three goals and just one separated.
อาจจะไม่ได้ เด่นมากแต่ก็ assist ไปอีกหนึ่งสำหรับเดวี่ถ้าได้เปิดนี่แม่ งเอาเรื่องนะเปิดจากริม
It's going to be a hard one to call, Peter.
เส้นนะฮะไม่ใช่เปิดมุม
I mean, from what we've seen
นะถ้าเปิดมุมก็น่าจะอีก แบบหนึ่งอะ
so far, both sides have provided ample evidence that
นะแต่ถ้าเปิดจากริมเส้นเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ว่ะ เท้าซ้ายอย่างอย่าง
they
โหดเลยอะ
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
นะค่อนข้างโหดเลยนะ มา เกมครึ่งหลังสำหรับ
that the next one
อัลฟอนโซเดวี่ นะ
will be pretty crucial. So it's Cristiano Ronaldo.
มาที่เจราร์ดฮะ ไปที่เดวี่ไปคนเดียวผมความเร็วมีฮะจี๊ดอยู่
Davis.
แล้วจี๊ดอยู่แล้วแทงมาที่อาโนไปที่คริสเตียโนมา
Davis puts his foot on the gas. And it's Cristiano Ronaldo.
มุมไม่ได้เปรียบฮะแม่
Kimmich battles to win it back.
มุมไม่ได้เปรียบจริงๆเมื่อกี้เนี่ย มาที่ เดวี่ฮะ
Davis
เดวี่ฝาก
set up one goal so far.
แล้วก็ฝากกิ๊ก
Giggs.
กิ๊กแทงลูกนี้ไปดิครับผมมุมอย่างนี้ได้เปิด
Davis.
แน่ๆ
Going through.
ได้เปิดแน่แน่โค้งๆย้อนหลังโดไปอีกนะ
It's a brilliant interception.
แม่ น่าเสียดายเนี่ย น่าเสียดาย
That's what has to be done now.
บางทีก็แม่นบางทีก็ไม่แม่นนะผมนี้ก็มันก็ไม่ได้
No question about it.
ดีตรงนั้นมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ
Hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
แต่ก็ ย้ายได้เปิดก็พอ
Spot on, Peter.
เนี่ยกลับมาดักได้ฮะ แทงมาที่เดวี่ไปคนเดียวได้ครับผมเป้ไม่น่าทันนะลูกนี้
Decent progress down the left.
ฝาก ลูกนี้ล้นล้นมาเกือบดีแต่ก็ไม่ดีนะโอ้ต้องยอมรับว่าสองสั้นเนี่ย คือคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
นะเดวี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ต้องบวกดวงด้วยอ่ะมาที่เจราร์ดฮะ สูตรเดิมเลยครับผมกิ๊กมา
Giggs.
กิ๊กกิ๊กมีเดวี่วิ่งไปแล้วส่งมา แล้ว ก็กระชากหนี
And here's Davis.
เกือบหลุด
It's a throw.
นะฮะกะกระชากหนีซะหน่อยเกือบหลุดเกือบหลุดนะมา เดวี่ฮะ มาที่คิมมิกคิมมิกเดวี่เดวี่ฝากกิ๊กมาเดวี่อย่างนี้
And it's Davis. Davis.
เปิดไปโค้งๆโดนัลโดโอ้โหเอาแล้วท่านี้ต้องมานะฮะท่านี้ต้องมา
Nine minutes
สำหรับคริ สเตียโนโร
and we're all square again.
นัล แล้วก็ โดไปดี เปิดเหมือนจะโอ้โหคือเปิดอะ
Perfect timing, perfect connection,
คือยอมจริงๆนะถ้าได้เปิดเนี่ย
and a perfect outcome.
เนี่ยสอง
Oh, that's great thinking and wonderful improvisation.
สั้นอาจจะไม่ได้ดีแต่ถ้าเปิดจากริมเส้นเนี่ยคือ โอ้โหมัน
He had to reshape quickly to make the perfect connection.
เป็นลูกติด skill ด้วยแหละผมว่านะ เนี่ยลูกเปิดเนี่ยค่อนข้างโหดเลยว่ะ โอ เคผมจบเกมที่สองนะฮะ
And that's that. Full-blooded contest.
assist ไปสองเม็ด ลูกโดยิงอย่างสวยเลย
Both teams had their moments,
นะสำหรับอัลฟอนโซเดวี่นะ
but they are by the odd goal. Your reflections then, Jim?
ค่อนข้าง เข้ามือแล้วก็เล่นดีมาก
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
นะฮะโอ้โหหกจุด ห้า ถ้าไม่ได้หกนะ
I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than trying to win, and
งอนเลยอะ นะ assist ไปสอง ลูกครับหกจุดห้า เท่านั้น โดยยิง ไปสองเม็ด เจ็ดจุดห้าลูกยิงจากอากาศสุดสวย
everything was just a letdown because of that.
นะโอ้โห ตัวหลัก แน่นอนนะฮะ
That's it for today. Thank you, Jim,
ตัวหลักแน่ๆ
and goodbye.
สำหรับเดวี่นะฮะเรามาดูลูกเปิดลูกแรกลูกไหนวะ นะฮะ ลูกนี้ฮะ เดวี่เปิดไม่โด่งนะลูกนี้ต่ำๆแล้วก็หมูก นะฮะถือว่าคู่นี้อีกแล้วนะฮะเดวี่กับคริสเตียโน่ค่อนข้างเข้ากันเลยว่าโดหมูกดียิงดีเดวี่เปิดมายังไงก็น่าจะโอเค นะฮะโอ้โหในลูกที่สองลูกนี้สุดสวยโค้งจักรยานอากาศเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหลูกนี้สุดสวยนะฮะคนเปิดแม่นคนยิงดีจบฮะโอ้โห โอเค ประมาณนี้เลยสำหรับอัลฟอนโซเดวี่นะถือว่าตัวหลักแน่ๆนะฮะตัวหลักแน่ๆนี่ลองเล่นกันดูของฟรีเนี่ยแม่งดีทุกอันเลยว่ะ <laughs> นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's go.